สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะนำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นไทยเที่ยงก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับเอามาชมกันเลยนะครับหุ้นไทยเที่ยงมีอะไรบ้างนะครับอ่าหุ้นไทยเที่ยงมีหนึ่งกับสองนะครับเลขต่ำนะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับหนึ่งกับสองนะครับอ่า อืม จดกันนะครับหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้านะครับ จัดไปนะครับ เก็บไปนะครับเก็บไปนะ เดี๋ยวจัดระเบียบอันนี้ก่อน หน้ามันซีด นี่นะ เอาเอา ครับเก็บเลยนะครับ รูดวิ่งที่หนึ่งนะครับหนึ่งนะ วันนี้จะเป็นยังไงเนาะจะเดินดีไหมเนาะให้ระมัดระวังนะครับอ่าหุ้นไทยกับหุ้นฮานอยหวยฮานอยเนี่ยให้ระมัดระวังหุ้นอื่นก็พอไปกินอยู่แต่หุ้นดาวโจนส์วันนี้หลุดนะครับ ดาวโจนส์วันนี้หลุดดาวโจนส์ก็ มันขึ้นอยู่กับตลาดหลักทรัพย์นะครับตลาดโลกเนาะ อืมขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนั่นแหละครับ อ่ะจดเอานะครับตามนี้นะ ครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ